สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงการพิมพ์หนังสือแนวดิ่งนะครับ คือจริงๆแล้วเราอาจจะใช้วิธีแก้ พิมพ์งานไปนะครับ แล้วก็กด enter ไปนะ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกแบบว่าไม่ชินนะครับ แล้วก็อยากจะได้ ทำแบบออโต้นะครับ เราจะทดลองพิมพ์ให้ดูนะครับ หลังจากเราพิมพ์ตัวอักษรเรียบร้อยตามธรรมดาแล้วนะครับ เราก็ทำการหมุน 270 องศานะครับเรากดตึงหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการยืดเขาให้ ช่องไฟให้มากขึ้นนะครับ แล้วใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ จับตัว Origin ไว้นะครับ ตัวที่ของตัวแต่ตัวนี้เดี๋ยวครับ ถ้าเรา select มันจะเป็นสีดำ จากนั้นมากดตรงนี้นะครับ หมุน 90 องศา แค่นี้เราก็จะได้แนวตรงนะครับ ขอบคุณครับ